เอาละครับนี่ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออกแล้วนะครับ ก็ได้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติขึ้นอีกแล้ว ในวันนี้จะพาทุกท่านมาอยู่กันที่สถานตรวจสภาพรถแห่งหนึ่ง ในตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอีกแล้วล่ะนะครับ
ไม่เห็นหรอก ไม่พี่เห็นอยู่นะ
ได้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติขึ้น ที่ถึงกับทำให้ผู้เป็นเจ้าของรถต้องขนหัวลุกซู่ขึ้นมาทีเดียวแล้วนะครับ หลังได้เกิดปรากฏการณ์มีการปรากฏตัวของสิ่งหนึ่งในรถคันนี้ จนทำให้เจ้าของรถต้องถือกล้องถ่ายกันชนิดที่เกาะติดขอบสนามกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น ทุกท่านเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือพี่เหลือม
ขึ้นมาแล้วหัวขึ้นมาแล้ว
พี่เหลือมได้เข้าไปอาศัยอยู่ในรถของท่านพี่เขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พากันเดือดร้อนไปกันหมดเจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมกำลังกันมาช่วยเหลือท่านพี่ เพื่ออัญเชิญงูตัวนี้ออกจากรถแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นำเข้าเครื่องจับเท็จไม่ใช่นำเข้าเครื่องตรวจสภาพ เพื่อเดินทางสู่ใต้ท้องรถ ในตอนนี้ทุกท่านได้เห็นกันจะๆแล้วนะครับ
ติดแง่ง พี่มีไม้อะไรปะไม้เรียวๆ
งูตัวนี้คืองูเหลือม หากมองดีๆแล้ว น่าจะมีความยาวถึง 3 เมตรเลยทีเดียว
ได้ได้ แล้วเขียว
มันน่าจะมาอาศัยอยู่ในรถของคุณพี่ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ออกแล้ว
จนวันนี้มันเติบใหญ่คุณพี่เพิ่งเปิด
เราจับมาใช่ไหมเนี่ย
มันรู้อ่ะ
ฝากระโปรงมาตรวจสภาพรถก่อนวันหวยออก
มันไม่กัดด้วยนะ
ไม่กัดเลย
นี่แหละนะครับ การปรากฏ งูที่เหนือธรรมชาติครั้งนี้
น้องลูกลุยเนี่ย
จึงนำไปสู่การตีเลขเด็ดของรถคันนี้แล้วนะครับ
มัน โอ้ยลูกหัวสบาย พี่ไม่ดุไม่ดุเลย
แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปเห็นเลขนำโชคนี้
น้องออกมาได้แล้ว เลยปล่อย
จะพาทุกท่านไปพบกับการอัญเชิญงูออกจากรถกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้น
มันเก็บตัวขึ้นข้างบนครับ
ได้ทำการปิดล้อม
ไม่ฉกไม่เหี้ยอะไรเลย
รถไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แต่ยังไม่สามารถอัญเชิญงูออกมาได้ เนื่องจากว่างูไม่ยอมออก
เราว่างใช่ไหมเนี่ย
และได้ขดตัวอยู่กับรถคันนี้ ไม่ยอมไปไหนแล้วนะครับ นี่ยิ่งทำให้เชื่อว่า นั่นคือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ
มันติด
ว่างูตัวนี้จะนำโชคลาภมาให้แล้วนะครับ
มันติดอะไรนะมันติดอะไร
อย่าเพึ่งบน อย่าเพึ่งเปลี่ยนช่อง ทะเบียนรถได้เห็นแน่นอนแล้วนะครับ
พันจะแน่นเลย ไอ้บาสต้องดึงท่อนนี้เข้ามาเพราะว่าตรงนี้มันม้วนแถวนี้ดึงตรงนั้นอ่ะ
แต่งูตัวนี้ ยังไม่ยอมออกง่ายๆทุกท่านไปช่วยเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันลุ้น
ที่ดึงแล้วมันไม่ออก เห็นปะถ้าออกแล้วดึงท่อนหลังได้
ช่วยเหลืองูตัวนี้ออกมาก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปแล้วเกือบ2 ชั่วโมง งูนั้นก็ไม่ออกจากรถสักที
เนี่ย มันพันกับท่อนนี้
นะครับยิ่งทำให้เจ้าของรถ
ที่ว่ามันติด
มันก็ติดของมันเอง
นั้นเชื่อว่านี่แหละ
เนี่ยมันติดอันเนี้ย มันติดอันเนี้ย
คือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติโดยแท้จริง
เฮ้ยเอานี้ออกก่อน ใช่บอกมัน
นะครับนี่แหละครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เหงื่อตกเช็ดแล้วเช็ดอีกงานนี้งานใหญ่ไม่ว่างานหยาบอีกต่างหากนี่นะครับแซะก็แล้วแทะก็แล้วแงะก็แล้วไม่ยอมออกจากรถทุกท่านเห็นหรือยังครับทะเบียนรถยังไม่เห็นใช่ไหมครับเพราะว่าผมยังไม่ให้เห็นหรอกครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเห็นแล้วจะเปลี่ยนช่องนะครับผมดูกันต่อไปแล้วนะครับนี่คุณพี่ก็ลุ้นนะครับเกาะติดขอบสนามชนิดที่ว่าจะออกไหมน้องงูจ๋าพี่จะไปทำงานแล้วออกจากรถสักทีเถอะ
ต้องปล่อยตรงนี้มาก็หลุดแล้วไอ้ ขึ้นไป ขึ้นไป เก่งเรือเก่งนะ เหยียบคอมไปทางนู้น เนี่ยเหยียบคอให้ข้ามมาหานี่แหละ
นี่แล้ว
แต่ทางพี่กู้ภัยก็พยายามสุดความสามารถจนตอนนี้งูเริ่มขยับตัวขึ้นมาบ้างแล้วล่ะนะครับคลายเส้นยืดเส้นยืดสายนี่แหละนะครับเห็นโฉมกันชัดๆเชื่อได้ว่าหลังจากวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นี้หากทะเบียนรถคันนี้ได้เข้าเป้าตรงเป๊ะสักเม็ดหนึ่งนะครับเชื่อได้ว่างูเหลือมตัวนี้ซึ่งจะไปถูกปล่อยไว้ที่บริเวณหาดสอคงต้องมีผู้คนแห่กันไปตามตัวมันและสถาปนามันขึ้นเป็นพญางูเหลือมอย่างแน่นอนแล้วนะครับเอาล่ะครับวันนี้ทุกท่านรีบไปที่แผงหวยไปดูหวยกันให้ดีๆก่อนที่มันจะหมดไปจากแผงแล้วนะครับตอนนี้งูเริ่มขยับตัวออกจากรถแล้วทะเบียนก็เริ่มจะแง้มแล้วนะครับตอนนี้ทุกท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรับรองว่างานนี้เลขเด็ดเลขสวยเลขดังแน่นอนนะครับรีบซื้อก่อนเจ้ามือจะอั้นแล้วนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งแชร์ไปให้ใครเห็นรีบไปซื้อก่อนละนะครับเชื่อผมงวดที่แล้วโดนเต็มๆงูเข้ารถแบบนี้แหละนะครับโดนกันทั้งอำเภอสัตหีบนะครับเดินรับประทานกันชั่วหน้าแหละครับผมงวดนี้จะมาอีกหรือเปล่าต้องรอลุ้นแต่เชื่อได้ว่างูไม่ยอมออกรถเพราะอะไรนี่แหละเป็นสิ่งที่เจ้าของรถจึงจำเป็นจะต้องซื้อทะเบียนรถไม่เหลียวแลเลขพญานาคไม่เหลียวแลเลขกุมารทองอีกเลยแล้วนะครับนี่นะครับงูได้พยายามถอนกำลังแล้วเพราะในขณะนี้บอกตรงๆว่าเหนื่อยมาเยอะนานมาก2 ชั่วโมงนี่นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาดึงจนงูตัวแทบขาด2ท่อนเห็นไหมครับเห็นแล้วก็รู้สึกเสียวแทนแล้วนะครับงูจะขาดไหมเนาะนี่นะครับเอาละอีกนิดเดียวเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วไม่ต้องกอหรอกนะครับไม่ได้เห็นหรอกทะเบียนรถเดี๋ยวมันจะลันไปให้เห็ อัตโนมัติแล้วนะครับ มากอกันใหญ่เลยไม่ต้องกอแล้วนะครับลุ้นไปกับผมก่อนนะครับ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ได้เห็นแล้วนี่นะครับนี่นะครับรีบจดรีบจดรีบตับรีบรีบรีบจดกันให้ไวก่อนที่ฉากนี้จะเปลี่ยนไปเรียบร้อยเปลี่ยนไปแล้วนะครับกอกลับอีกรอบไหมกอกลับกันให้เห็นกันจะแต่อย่าพึ่งนะครับ ตอนนี้งูได้ออกมาแล้ว แต่จะเข้ารถอีกแล้วแล้วนะครับ มา2 ชั่วโมงกว่าผ่านไป งูออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ งานนี้เอาเจ้างูเหนื่อยไหมเนาะเดี๋ยวมาดูกัน นี่คุณพี่กู้ภัยเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับลาดน้ำไปที่ตัวงู เนื่องจากว่ากลัวงูจะหิวน้ำและเหนื่อยจากการสู้รบมานานถึง2 ชั่วโมงแล้วนะครับมาต้องขอขอบคุณแล้วนะครับ หวังว่างูจะได้กินนี่มีการกรอกน้ำใส่ปากงูด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นผลงูนิ่งสงบติดอกอกอกหามลงแล้วนะครับมาติดคอติดปากไปนิดนึง เอาละครับ ทุกท่านได้เห็นทะเบียนรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้อย่ารีรออย่ารอช้า ลุกออกจากเก้าอี้ ไปซื้อหวยที่แผงกันเลยนะครับ นี่ให้เห็นอีกนิดนึง อีกนิดนึง มองกันหรือยังซูมหน่อยซูมหน่อย เห็นแล้วนะครับ โอเค หลังจากนี้ หวังว่างูเหลือมตัวนี้จะได้ถูกสถาปนาขึ้นเป็นพญางูเหลือมแล้วนะครับ
มาแน่นะพี่นะ เคยออกไหมทะเบียนรถเคยออกไหม เคยออกนะ งวดนี้พลาดไหมพี่ ไม่พลาดนะพี่นะ
บังเอิญเมียชอบซื้อหวยอยู่แล้ว
<laughs>